บทสาธยายเรื่อง พิมพ์เขียวสู่การตรัสรู้ โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ตอนที่ สาม การอัปเกรดขุมกำลัง เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาบทสาธยายเรื่อง พิมพ์เขียวสู่การตรัสรู้ โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ในฉบับทันสมัย มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หลังจากที่เราได้วางระบบตรวจจับ หรือสติปัฏฐานสี่ และวางแผนยุทธศาสตร์ พร้อมเติมเชื้อเพลิง ด้วยสัมมัปปธานสี่และอิทธิบาทสี่ในตอนที่แล้ว มาในตอนที่สามนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างทีมงาน หรือการประกอบฮาร์ดแวร์ให้มีศักยภาพสูงสุด เพื่อรองรับการทำงานของโปรเจกต์ระดับโลกนี้ นั่นคือหน้าที่ของธรรมะสองหมวดสำคัญ ได้แก่ อินทรีย์ห้า และพละห้า เริ่มกันที่ อินทรีย์ห้า คำว่าอินทรีย์หมายถึงความเป็นใหญ่ หรือผู้ปกครองในหน้าที่นั้นๆ เปรียบเสมือนการแต่งตั้งหัวหน้าแผนก หรือการเลือกสเปคของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ห้า ชิ้นหลัก ที่ต้องทำงานสอดประสานกัน ชิ้นที่ หนึ่ง สัทธินทรีย์หรือศรัทธา เปรียบเสมือน ซี อี โอ หรือผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน เชื่อมั่นในพิมพ์เขียวของพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในระบบที่กำลังสร้าง ถ้าขาดศรัทธาก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ขาดระบบปฏิบัติการ Operating System ที่เสถียร เปิดเครื่องมาก็รวน ไม่รู้จะไปทิศทางไหน ชิ้นที่สอง วิริยินทรีย์ หรือวิริยะ เปรียบเสมือนหน่วยจ่ายไฟ Power Supply หรือแบตเตอรี่คุณภาพสูง ทำหน้าที่ส่งกระแสไฟพลังงานให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าไฟไม่พอ เครื่องก็ดับหรือทำงานกระตุก ความเป็นใหญ่ของวิริยะ คือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ชิ้นที่ สาม สตินทรีย์หรือสติ เปรียบเสมือนแรม หรือหน่วยความจำชั่วคราว และตัวควบคุม Controller คอยจัดการจราจรข้อมูล รู้ว่าตอนนี้ต้องทำอะไร โปรแกรมไหนสำคัญสุด ถ้าแรมน้อย เครื่องก็ช้าหรือค้าง สติคือตัวกลางที่เชื่อมประสานทุกส่วนให้ทำงานราบรื่น ชิ้นที่ สี่ สมาธินทรีย์หรือสมาธิ เปรียบเสมือนฮาร์ดดิสก์ที่มั่นคง หรือขาตั้งกล้องที่นิ่งสนิท ทำให้การอ่านเขียนข้อมูลแม่นยำ ไม่สั่นไหว ความเป็นใหญ่ของสมาธิคือความตั้งมั่นไม่วอกแวก โฟกัสอยู่ที่งานเดียวจนสำเร็จ ชิ้นที่ ห้า ปัญญินทรีย์หรือปัญญา เปรียบเสมือน ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลางที่ทรงพลัง ทำหน้าที่วิเคราะห์ analysis ประมวลผล และแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาด มองทะลุเห็นความจริงของข้อมูลที่เข้ามา ทีนี้เมื่อเรามีทีมงานครบ ห้า ตำแหน่งแล้ว ลำดับต่อไปคือการอัปเกรดทีมงานชุดนี้ให้กลายเป็นกองทัพที่ไร้เทียมทาน นั่นคือ การพัฒนาอินทรีย์ห้าให้กลายเป็นพละห้าคำว่าพละหมายถึงกำลัง หรือความแข็งแกร่งที่ต้านทานข้าศึกได้ เมื่อศรัทธากลายเป็นพละ มันจะมีกำลังต้านทานความไร้ศรัทธา หรือความสงสัย skepticism ได้อย่างเด็ดขาด ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนความเชื่อมั่นได้ เมื่อวิริยะกลายเป็นพละ มันจะมีกำลังต้านทานความเกียจคร้าน laziness ได้ สามารถทำงานหนักได้แบบ non-stop โดยไม่รู้เหนื่อย เมื่อสติกลายเป็นพละ มันจะมีกำลังต้านทานความประมาท หรือความเผลอเรอ negligence ได้ ระบบตรวจจับจะทำงานแม่นยำ ไม่มีจุดบอด เมื่อสมาธิกลายเป็นพละ มันจะมีกำลังต้านทานความฟุ้งซ่าน distraction ได้ จิตจะนิ่งสงบเหมือนอยู่ในห้องเก็บเสียง แม้ภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เมื่อปัญญากลายเป็นพละ มันจะมีกำลังต้านทานความโง่เขลา หรืออวิชชา ignorance ได้ สามารถเจาะทะลุเปลือกนอกของสมมุติ เข้าไปเห็นความจริงแท้ได้ทันที ทีนี้ ผลลัพธ์โมดูลนี้ จุดสำคัญที่สุดในการบริหารจัดการโมดูลนี้ คือการปรับสมดุล หรืออินทรีย์สังวร เปรียบเสมือนการ overclock คอมพิวเตอร์ เราต้องปรับค่าต่างๆ ให้สมดุลกัน ถ้าศรัทธามากกว่าปัญญา ก็จะกลายเป็นความงมงายหรือเชื่อคนง่าย ถ้าปัญญามากกว่าศรัทธา ก็จะกลายเป็นความอวดดี หรือดื้อรั้นแก้ไขยาก ถ้าวิริยะมากกว่าสมาธิ จิตจะฟุ้งซ่าน เพราะพลังงานล้นเกิน ถ้าสมาธิมากกว่าวิริยะ จิตจะเฉื่อยชาหรือติดสุขขี้เกียจ มีเพียงสติตัวเดียวเท่านั้นที่ยิ่งมีมากยิ่งดี เพราะสติเปรียบเสมือนผู้จัดการ Manager ที่คอยดูหน้าปัดวัดค่าต่างๆ และคอยปรับจูนให้ระบบเสถียรที่สุด หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทนี้คือ หนึ่ง การตรวจสอบสเปคตนเอง System Check เราต้องหมั่นตรวจสอบว่า ตอนนี้อินทรีย์ทั้งห้าของเรา ตัวไหนอ่อน ตัวไหนแข็ง เราเป็นคนเชื่อคนง่ายหรือไม่ เราเป็นคนขี้เกียจหรือไม่ เพื่อที่จะได้อัปเกรดได้ถูกจุด สอง ความสมดุลคือกุญแจสู่ประสิทธิภาพ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุด ไม่ใช่เครื่องที่มี ซี พี ยู แรงที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่คือเครื่องที่อุปกรณ์ทุกชิ้นทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว จงใช้สติเป็นตัวปรับสมดุลให้ใจมีความพอดี สาม เปลี่ยนหน้าที่ให้เป็นพลัง อย่าหยุดแค่การทำตามหน้าที่อินทรีย์ แต่จงฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ Mastery และความแข็งแกร่ง พละ จนกิเลสไม่สามารถแทรกแซงการทำงานได้ ในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนจบ เราจะมาดูกันว่า เมื่อเรามีกองทัพหรือระบบฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังพร้อมรบแล้ว อาวุธวิเศษระดับตำนาน super weapon และเส้นทางหลวงไฮเวย์หลัก ที่จะนำเราพุ่งทะยานเข้าสู่นิพพานนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร ผ่านโมดูลที่ชื่อว่า โพชฌงค์เจ็ด และอริยมรรคมีองค์แปด ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดติดตามตอนจบด้วยความตั้งใจ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร